เอาขนมปังให้น้องหน่อย
ว่าตรงนู้น
เอา
มีปลาอยู่ไกลๆด้วย
เอาฉีดก่อนสิครับฉีดก่อนเดี๋ยวแม่ฉีดให้ เอา
ว้ากินไกลๆว้า ยังไง นี่ น้องอยากกิน
ข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ข้างหนึ่งฉีดขนมปังให้ลูก
น้องอ่ะ น้องอยากกินอาหารปลากับปลาด้วย
อืม
น้องกินอะไรอ่ะ
อืม ปลาสวายเต็มเลย
ดูสิ เขาแย่งกัน
โอ้ เอาลงไปทั้งแผ่นเลย
กัดค้าง กัดค้าง
อ้าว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 ให้ไปให้ไป บีบี
กัดค้าง
บีบี เอาโอ้โหโอ้โหแม่ฉีดไม่ทันเลยอ่ะเบบีจ๋า
กองอยู่นี่เบิด
<laughs>
หยุด เลย
โอ้ยมาอยู่นี่ <laughs> ตายแล้ว
นะ
ตายแล้ว ปลาสวายจ้าปลาสวาย ปลาสวายตัวใหญ่ๆครับพี่สายมีความสุขไหมครับ
ทั้งคือ
มีความสุขให้อาหารปลา
โอ๊ย
เอาโยนไกลๆ
หนู
ไกลๆครับโอ้ บีเอ้ย
นี่ มาเต็มเลย
เต็มเลย
นี่ตู้
อ่ะ โอ้โหโอ้โห
นี่
ห้ามกินนะ กินไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่จะไปซื้อขนมให้กิน
นี่ขนมปังปลา
อืม
ถ้าอยากกินกัน
อืม อันนี้ของปลาเด็กๆกินไม่ได้
ตู้ ชิ้นนึง นั่นเข้าไปแล้ว
อืม
มาเจอ โจ นี่ตัวเล็กๆกัดขังกัน
วัดสะพานสูงนี่ก็กว้างเหมือนกันนะ
กัดขัง ปลากัดขัง
ฮะกัดขางอะไรกัดหาง
กัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ธรรมชาติสวยงามบีบี no no no
เนาะ
โอ้โห เอาขนมปังมาให้น้องด้วย แม่ขอหน่อย
โอ้ยาวยาว เฮ้ย
ไม่ถนัดเลย
ดูพี่ชาย ดู เฮ้ย
โอ้โหโอ้ตายแล้ว
ใบชอย จู้
ไม่ถึงเลย โอ้ <laughs> เอาบีบีโยนไกลๆสิลูก
ว้าว
โอ้โห
เนี่ย
<laughs> อ่า โอ
เดียวใกล้ๆตรงนู้น
้ เปรียวไปใกล้ๆตรงโน้นอ่ะเปรียวไปไกลๆสวยจังเลยเนาะ มัน
ปลาเผือกปลาเผือก
โอ้
นั่นนั่นนั่น
โอ้โหโหโหนั่นมีสีขาวๆโอ้โหโหโห
สีขาวๆ ว้าวสีขาวๆ โอ้ ใช่ โย่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ให้บี